สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจะที่เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบจ้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับผลฮานอยมัดรวมของมื้อวานจ้าวันที่ยี่สิบหกวันเสาร์จ้า น้อยมัดรวมเด่นไปที่เจ็ดแปดวิ่งลูดจ้า เด่นเหล็กพี่น้องกันศูนย์ สำหรับผลน้อยรอบเฉพาะกิจสองห้าศูนย์เข่าศูนย์ห้าจ้า กัน เฉพาะกิจบนจ้าสำหรับสองตัวล่างเฉพาะกิจหนึ่งสองผ่านไป สำหรับรอบพิเศษจ้าหกเจ็ดสาม เจ็ดสามจับคู่พลาดไปจากชุดเด่นของเฮาเนาะโอ้โหจับหายแต่แปดสามเจ็ดสามบริจับหายเขาเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดจ้าสำหรับ พิเศษบนจ้า สำหรับสองตัวล่างรอบพิเศษหกแปดอ่าหกแปดจับคู่พลาดไปอีกเขาจะแปดศูนย์แปดสามแปดสี่แปดห้า มาแปดหกหกแปดชุดเด่นของเฮาเขาเด่นแปดวิ่งรูดแปดจ้า สำหรับน้อยพิเศษเด่นมาบนหลังแต่จับคู่พลาดไปบนหลังเลยเนาะ สำหรับรอบปกติสองเก้าเจ็ด สำหรับเก้าเจ็ดเข่าเจ็ดเก้าจ้า เน้นผิดตัวเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมา สองตัวล่างรอบปกติสองศูนย์ชุดกันจับคู่ผ่านไปอีกเนาะขามสองขามศูนย์สองจากมือนี่ขามศูนย์สองมาสองศูนย์โอ้โห ขามปุ๊บมาปั๊บอ่ะเสียดายเนาะ สำหรับ ล่างรอบปกติจ้ะสำหรับรอบ วี ไอ พี จะบนแปดสามหนึ่งผ่านไปเด่นแปดบุรุษแปด วี พี บนลักลอยจ้ะสองตัวล่างรอบ วี พี แปดหนึ่ง ของเฮาชุดเด่นจับคู่พลาดไปอีกเนาะจับมือนี่ขามแปดหนึ่งมาแปดหนึ่งอีกโอ้โห เข้าใจออกพ้นอยู่เนาะฮานอยขามปุ๊บมาปั๊บเลยเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาจะสำหรับหลัง วี ไอ พี จ้า สำหรับบนนี่คือแปดสามหนึ่งเนาะเด่นแปดวิ่งรูดแปดก็มาลักลอยบน วี ไอ พี สำหรับหลังแปดหนึ่งก็จับคู่พลาดไปอีกเสียดไปเนาะแปดศูนย์แปดสามแปดสี่แปดห้ามาแปดหนึ่งสำหรับสุดสามตัวนี้ถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหอันนี้คือ ฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบหกแนวทางเขาจับคู่เข่า สองน้อยเนาะรอบเฉพาะกิจกับรอบ ปกติจ้าโอ้โหเด่นเจ็ดถือว่าจับคู่พลาดไปหลายคู่เลยเนาะทั้ง เจ็ดสาม หกแปดสองศูนย์แปดหนึ่งโอ้โหสำหรับเลขเด่นของเราถือว่าปังเนาะจะมาดีเนาะส่วนนี้เลขเด่นแต่ตัวประกบคู่นี่พลาดไป หลายคู่อยู่เนาะ โอ้ถ้าจับคู่เข่านี่ถือว่าครบสี่หน่วยเต็มๆเลยเนาะ เพราะว่า ทั้งแปดมันจะทั้งเจ็ดทั้งแปดเจ็ดสามแปดหกสองศูนย์แปดหนึ่งโอ้โห จับคู่เขาแค่สองหน่อยอ่าสำหรับมื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อจากเมื่อวานนี้เลขเบิ้ลเบิ้ลบ่มาเลยเนาะสำหรับ สายเบิ้ลของเฮา สำหรับมื้อนี้ตามกันต่อจากก่อนสีไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ท่านใดติดตามฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้ กันได้ทุกวันจ้าแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจะมีทั้งสายหุ้นจะสำหรับหุ้นนี่คือหุ้นนิเคหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์รอบปกติพ้นเวลาตีสามจะสำหรับเราดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจะแนวทางฮานอยนี่คือบ่ต้องรอถึงเราจะเจอกันทุกวันจ้ะแนวทางลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์รัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับมื้อนี้รุ่นฮานอยมาร่วมกันต่อจ้าให้ไปที่เด่นศูนย์กับสองวิ่งลูดจ้า สำหรับมัดรวมวันนี้ สำหรับไซเบิลถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลพิจารณาเบิ่งได้จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ส่วนหน่อยเด้อจ้าน้อยเฉพาะกิจจ้ากับน้อย รอบปกติ เด่นเด่นเด่นฮานอยแต่ละรอบจะชนกันอยู่ที่หกหกอันนี้คือหกหกนี่คือรอบ อันเด่นน้อยปกติกับน้อยเฉพาะกิจส่วนกันหกหกจ้ะแล้วก็น้อย พิเศษจ้ะพิเศษกับเฉพาะกิจชนกันอยู่ที่ห้าห้า สำหรับสองสองเบิ้ลสองสองนี่คือเลขเด่นนะเด่น ฮานอยมัดรวมเด่นร่วมจ้ะส่วนกันอยู่ที่สองสองเพราะฉะนั้นเบิ้ลก็คือหกหกห้าห้าแล้วก็สองสองแต่ว่า สำหรับ เลขเด่น เลขเด่นแต่ละน้อยชุดหน่อยเด้อจะหาหากับหกหกเอง สำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จะจับคู่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สำหรับเด่นสองวิ่งรูดสองจะสองสาม สำหรับสองสามนี่รู้สึกว่ามาสองวันติดแล้วเนาะถ้าจำบ่ผิด แนวทางฮานอยเนาะจ้ะ มักมาตัวเดิมเนาะ มาแล้วมาได้อีกสองสามสองสี่สองห้าสองหกสำหรับเบิ้ลหกหกห้าห้าสองสองขอสองสองละกันจ้ะเป็นเบิ้ลเลขเด่นพอดี กัน กันเก้าจ้าเก้าศูนย์อ่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอยู่ ชุดกันจ้าชุดเด่นเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้าสำหรับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่คือตัวเดียวกันเด้อจ้า เก้าหนึ่ง เก้าสองอ่าอย่างเก้าสองสองเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะเก้าสาม สามตัวบนจะศูนย์ สองเจ็ด สองหกศูนย์ เจ็ดห้าเก้าจ้ะ ตามด้วยสองศูนย์หนึ่ง ตัวเน้นจ้า สามตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่สองศูนย์หนึ่งละกันจ้ะกับ ศูนย์สองเจ็ด กันขอเน้นไปที่เก้าสองเก้าสามเบิ้ลสองสอง สองสี่ สองหก ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สำหรับแนวทางฮานอยมาร่วมมือนี้คือตามนี่เลยจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะรับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้สุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า